สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้หลังหวยออกก็มี เอฟ ซี ท่านใดที่ถูกกันบ้างไหมนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความดีใจด้วย ส่วน เอฟ ซี ท่านใดถ้าพลาดไปก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะแอดก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ แอดก็จะได้รวบรวมนะคะ ก็จะเป็นผลงานของงวดวันที่ สิบหก นะคะ กันยายนเนาะ ว่าอาจารย์ท่านใดที่ให้เข้าบ้างก็ให้เครดิตของอาจารย์ท่านนั้นบ้างเนาะ เพื่อเราไว้ใช้ตามต่อกันงวดหน้านะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อน รางวัลที่หนึ่ง เก้าสี่สาม เจ็ดศูนย์สาม รางวัลเลขท้ายสองตัว เจ็ดห้า สำนักแรกค่ะที่ให้เข้าก็จะเป็น สิบ หน่วยบนของ เอ ทัศ นะคะ ก็จริงๆให้ สิบ หน่วยมาแต่แนวทางงวดนี้เข้าไป สาม ตัวเลขบนเลยนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันให้ใหม่ แอดก็ขอบคุณของ เอ ทัศ ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของย่าโมออกศึกค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับเลขล่างเขาให้มาสี่ตัวนะคะ สลากออก เจ็ดห้า เลขเจ็ดก็เข้าไป แอดก็ขอบคุณของย่าโมออกศึกด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขเก็บตกนะคะ ก็ให้มาสามตัวแนวทางงวดนี้เลขห้าก็เข้าไปเลขล่างสำหรับ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ส่วน เอฟ ซี ท่านใดถ้าไม่อยากรอตัวนี้ อ่า แคปเก็บไว้ได้เลยนะคะ ก็จะมีงวดวันที่หนึ่งตุลาคมด้วยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ปฏิทินหลักสิบของแอดมินเจม อันนี้ก็เข้าไปนะคะ ก็หลักสิบค่ะ เขาให้มาสี่ตัวเลขเจ็ดก็เข้าไปสลากออก เจ็ดห้า ส่วนเลขสาม อันนี้ก็ยังไปออกเลขบนด้วยนะคะ อันนี้ก็แคปเก็บไว้ได้เลยเนาะ เพราะว่าเขามีให้แนวทางให้ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยนะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดมินเจมด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นเลขรันนะคะของแอดเก้ชุดล่าง ก็แนวทางงวดนี้ให้มาสองตัวนะคะ เลขเจ็ดกับเลขแปด เลขเจ็ดก็เข้าไปสำหรับเลขล่างนะคะ เขาก็ระบุพิกัดมาด้วย ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลก็จะเป็นเด่นล่างของเขานะคะ ก็ให้มาสามตัว อันนี้ก็เข้าไปเหมือนกันนะคะสำหรับเลขห้า ส่วนตัวเจาะของเขาก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับเจ็ดห้าเหมือนกันก็เลขล่างตรงๆเลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลของแอดเก้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของยอดเฮง แนวทางงวดนี้ให้มาสามตัวก็เข้าไปสองตัวนะคะ ก็เข้าไปหลักร้อยกับหลักสิบ แอดก็ขอบคุณของยอดเฮงด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นของอาจารย์กรกรสินนะคะ อันนี้ก็ให้เด่นศูนย์มาตัวเจาะศูนย์สามก็เข้าไปตรงๆเลยนะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์กรกรสินด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นของบัวคำศรีนะคะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับเลขห้าเจ็ดตัวกลับเนาะ สลากออกเจ็ดห้า แอดก็ขอบคุณของบัวคำศรีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของสองตัวบนตรงๆ อันนี้ก็เข้าไปนะคะสำหรับศูนย์สามตรงๆเลยสำหรับเลขบน ตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันให้ แอดก็ขอบคุณของสองตัวบนตรงๆด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นสองตัวเลขล่างของอาจารย์ธนศักดิ์ อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับนะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แอดก็ขอบคุณของแอดธนศักดิ์ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เด็กปั่นจักรยานของคนโคราช แนวทางงวดนี้ให้มาสองตัวเลขเด่นบนล่าง เลขสามก็เข้าไปสำหรับเลขบน ส่วนชุดมังกรทองของเขาก็เข้าไปเลขสามเช่นเดียวกันนะคะ ระบุพิกัดมาสิบหน่วยบนเลขสามก็ไปออกหลักหน่วย ส่วนรูปไก่ชนก็เข้าไปเลขสามเช่นเดียวกันนะคะ แอดก็ขอบคุณของคนโคราชด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ ที ดับเบิลยู ซี นะคะ อันนี้เลขบนก็เข้าไปตัวกลับเขาให้สามศูนย์สลากออกศูนย์สาม ส่วนเลขล่างก็เข้าตัวกลับเช่นเดียวกันค่ะ เขาให้ห้าเจ็ดสลากออกเจ็ดห้า แอดก็ขอบคุณของ ที ดับเบิลยู ซี ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของอาจารย์คมนะคะชุดสรุปสองตัว อ่าชุดบนล่างนะคะเข้าไปเลขล่างสำหรับเจ็ดห้าอันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลย ส่วนชุดสามตัวก็เข้าไปด้วยนะคะแต่อยู่ในข้อมูลชุดรองค่ะเขาให้สามศูนย์เจ็ดมาสลากออกเจ็ดศูนย์สาม แอดก็ขอบคุณของอาจารย์คมด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของแอดระเด่นค่ะอันนี้ก็เข้าไปข้อมูลเลขล่างตรงๆเลยสำหรับเลขเจ็ดห้า แอดก็ขอบคุณของแอดระเด่นด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของอาจารย์ยุทธนาพารวยอันนี้ก็เข้าไปตรงๆเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเจ็ดห้า แอดก็ขอบคุณของยุทธนาพารวยด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของอาจารย์เอกสิทธิ์ค่ะหลักสิบล่างอันนี้ให้หลักสิบแต่ไปออกหลักหน่วยนะคะสำหรับเลขล่างก็คือเจ็ดห้า แอดก็ขอบคุณอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแอดยุค่ะอันนี้ก็เข้าไปตัวกลับนะคะเขาให้ห้าเจ็ดมาสลากก็ออกเจ็ดห้า ส่วนชุดสามตัวก็เกือบแตกไปอยู่เหมือนกันนะคะยังไงแอดก็ขอบคุณของแอดยุด้วยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีอันนี้ก็เข้าไปข้อมูลเลขล่างตรงๆเลยสำหรับเจ็ดห้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหมาน้อยคอยรักกันเลยค่ะอันนี้ก็เข้าไปตัวกลับเช่นเดียวกันสำหรับเลขล่างนะคะส่วนข้อมูลชุดบนก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะแอดก็ขอบคุณของหมาน้อยคอยรักด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของณภัทรแจ่มจรัสศรีกันเลยค่ะอันนี้ก็เข้าไปตัวกลับเช่นเดียวกันเขาให้สามศูนย์เจ็ดสลากออกเจ็ดศูนย์สาม เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ใหม่แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของสิบหน่วยล่างเวียงพิงนะคะให้มาสี่ตัวเลขเจ็ดก็เข้าไปสำหรับหลักสิบ แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของแค่แนวทางตามสูตรค่ะอันนี้ก็เข้าไปเลขบนตัวกลับนะคะเขาให้สามศูนย์มาสลากก็ออกศูนย์สาม แอดก็ขอบคุณของแค่แนวทางตามสูตรด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นเด่นบนอินทรเทวนครค่ะแนวทางงวดนี้ให้มาสี่ตัวเลขเจ็ดก็เข้าไปนะคะ หลักร้อยเนาะสลากออกเจ็ดศูนย์สาม แอดก็ขอบคุณของอินทรเทวนครด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของเลขลับเฉพาะวงใน อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับนะคะสำหรับเลขบนแต่เขาตัวเลขให้มาไม่เยอะเหมือนกันเนาะของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของเลขลับเฉพาะวงในด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะ อันนี้ก็เข้าไปทางข้อมูลเลขบนเลขล่างเลยนะคะ แต่เข้าตัวกลับเนาะ อ๋อประทานโทษค่ะ เข้าไปสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนนะคะ เลขล่างพลาดไปหลุดไปนะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นชุดสรุปของอาจารย์ธนากร อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับเช่นเดียวกันนะคะ เลขเด่นที่แอดนำมาลงในช่องก็เข้าไปสองงวดติดแล้วสำหรับของอาจารย์ธนากรเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของเลขดังสลากห้าภาค อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับนะคะสำหรับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของบ้านไผ่เมืองพล อันนี้ก็เข้าไปตัวตรงๆเลยนะคะสำหรับ เจ็ดห้า ไม่รู้ว่างวดหน้าสูตรจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของอาจารย์ช้างเลขนำลาภนะคะ อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับเช่นเดียวกันเนาะ ส่วนเลขบนก็เกือบแตกไปอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวแล้วก็สามตัว แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของเลขประชานิยม อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับนะคะ เขาให้ สามศูนย์ มาสลากออก ศูนย์สาม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของโค้งสุดท้าย อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับเลข เจ็ดห้า เลขล่างนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยเนาะ เรามาต่อกันที่ของแรงเป็นไฟละลายความจนกันเลยนะคะ อันนี้ก็เข้าไปทั้งเลขสามตัวแล้วก็สองตัวพิกัดบน แต่เข้าตัวกลับเช่นเดียวกันนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นของคู่มือเสี่ยงโชคนะคะ อันนี้ก็เข้าไปนะคะสำหรับสองตัวเช่นเดียวกันเลย ถ้าใครจับคู่ได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของศาลาพักใจค่ะ อันนี้ก็เข้าไปเลขบนสำหรับ ศูนย์สาม ถ้าใครจับคู่ได้นะคะ ก็เข้าไปเช่นเดียวกันเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของยายแลค่ะ อันนี้ก็เข้าไปนะคะ จริงๆของยายแลก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับเลขสองตัวนะคะ ก็ไม่รู้ว่างวดหน้าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของยายแลด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของหนูผีพเนจรค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสามตัวพิกัดบนแต่เข้าตัวกลับนะคะ แอดก็ขอบคุณของหนูผีพเนจรด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของยุคทับทิมทองค่ะ อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับ เจ็ดห้า เลขล่าง แอดก็ขอบคุณของยุคทับทิมทองด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของแอดระเด่นค่ะ ก็เข้าไปเลขล่างตรงๆเช่นเดียวกันเลยสำหรับ เจ็ดห้า แอดก็ขอบคุณของแอดระเด่นด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวังค่ะ อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับเลขล่างคือ เจ็ดห้า นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแอดนานานะคะ อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับเนาะสำหรับเลขล่าง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็อันนี้ไปออกเลขบนด้วยสำหรับ สามศูนย์ศูนย์สาม แอดก็ขอบคุณของแอดนานาด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของแอดปรีชาค่ะ อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับ อ่า ประทานโทษค่ะ เข้าไปตรงๆเลยสำหรับ เจ็ดห้า เลขล่าง แล้วก็ ศูนย์สาม อันนี้ก็ออกเลขบนด้วยนะคะ ขอประทานโทษที่แอดไม่ได้วงไว้ให้ ของแอดปรีชาก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็มีหลุดไปบ้าง แอดก็ขอบคุณของแอดปรีชาด้วยนะคะ ก็ในคลิปนี้ก็งวดนี้สำ อ่า หลายๆสำนักก็ให้เข้ากันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไว้งวดหน้าเรามาตามกันใหม่เนาะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ